หลายคนเคยสงสัยว่าทำไมเราต้องสวดมนต์ก่อนนอน การสวดมนต์ก่อนนอนมีอานิสงส์ผลดียังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ ครูบาอาจารย์ได้เคยสั่งสอนไว้ว่า เวลามีทุกข์ให้เราสวดมนต์เยอะๆ เพราะสวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน ถ้าทุกข์ใจมากๆ ให้ทั้งกินทั้งทา โรคก็จะหายเร็วขึ้น เพราะการสวดมนต์นั่งสมาธิ ทั้งสองสิ่งนี้ช่วยรักษาโรคทางใจ ไม่ว่าจะทุกข์ใจ ไม่สบายใจ กลุ้มใจ หรือกังวลใจในเรื่องต่างๆ เราสามารถรักษาได้ด้วยวิธีง่ายๆ คือการสวดมนต์ แผ่เมตตา และนั่งสมาธิ ก่อนนอนจึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ที่เราจะได้ให้เวลากับตัวเอง ในการทบทวนใจของเราในแต่ละวัน ที่ไปรับรู้หรือซึมซับเรื่องราวต่างๆ มาทั้งวัน ที่อาจจะทำให้ใจเราไปเกาะเกี่ยวกับคนสัตว์สิ่งของ หรือเรื่องราวที่ทำให้ทุกข์ใจ พอทุกข์ใจแล้วเรายิ่งเก็บมาคิด ก็ยิ่งจะทำให้เรามีความทุกข์มากกว่าเดิม วิธีแก้ก็ให้เราสวดมนต์ แผ่เมตตาและนั่งสมาธิ โดยเริ่มจากบทง่ายๆ สวดไปอย่างสบายๆ ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องกังวลอะไร ถ้าทำได้อย่างนี้ บทสวดมนต์ก็จะค่อยๆดึงใจของเราให้คลายตัวจากเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ใจ และมาเกาะเกี่ยวอยู่ในบุญ เกาะเกี่ยวกับพระรัตนตรัย เราอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายทุกวัน แต่เราไม่เคยทำความสะอาดใจ ล้างใจหรือชำระใจเราเลย เราก็เหมือนกับคนที่นอนจมไปพร้อมกับความทุกข์ ตื่นมาพร้อมกับความทุกข์เหมือนเดิม การสวดมนต์แผ่เมตตา นั่งสมาธิก่อนที่เราจะล้มตัวลงนอน จึงเป็นการชำระใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ คลายจากความทุกข์ เป็นการฝึกหัดตัดใจจากเรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจ ทำให้เราหลับเป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข มีแต่ความสดชื่นเบิกบาน มีกำลังใจที่จะเผชิญทุกอย่างในวันถัดไป ยิ่งถ้าเราทำทุกวัน ก็จะทำให้เราตัดใจจากเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ใจได้ง่ายขึ้น และเร็วขึ้น การสวดมนต์แผ่เมตตาและนั่งสมาธิก่อนนอน มีอานิสงส์ผลดีถึงเพียงนี้ เพราะฉะนั้นก่อนนอนคืนนี้ อย่าลืมสวดมนต์กันนะครับ